สวัสดีค่ะ ดิฉันณัฐมนต์ฟองจิ๋ว มารดาของเด็กชายรณกร พรหมวงป้อ นักเรียนโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 61 บ้านห้วยยะอุ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณโครงการส่งเสริมคุณธรรมในวัยเด็กนะคะ ซึ่งโดยปกติ พ่อแม่ผู้ปกครองทุกคนน่ะต้องดูแลสั่งสอนเนาะปลูกฝังนิสัยลูกของเราให้เป็นเด็กดีให้เป็นคนดีเติบโตมาเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพอยู่แล้วนะคะ ส่วนโครงการนี้ที่น้องนนท์ได้รับโอกาสมาคุณแม่ก็รู้สึกภูมิใจ เพราะว่าโดยส่วนใหญ่โดยปกติในชีวิตประจำวันก็จะปลูกฝังแล้วก็สอนลูกนะคะในการใช้ชีวิตประจำวันที่ไม่ใช่เฉพาะการช่วยเหลือแค่คนในครอบครัวนะคะ เราจะพาเขาไปงานวัดงานบุญมีงานอะไรพาเขาไปดูว่าการที่เราใช้ชีวิต กับคนข้างนอกในสังคมข้างนอกเราก็จะต้องไปช่วยอะไรเขาบ้างเขาก็โอเคนะเขารับได้เขาก็เชื่อฟังเนาะณปัจจุบันนี้เวลาที่เขามีงานอะไรในหมู่บ้านนะคะถ้าเขามีโอกาส แล้วก็แม่หรือว่ายายก็จะพาเขาไปเขาก็จะไปช่วยซึ่งเรามองออกเลยว่าเขาจะยิ้มแย้มแจ่มใสเขาก็จะสนุกอะในวัยเขาอะค่ะเขาก็ชอบทำเนาะ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีนะคะที่มันจะปลูกฝังให้ เขาเป็น เด็กที่ดีแล้วก็เติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคตด้วยนะคะขอบคุณ โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 61 ที่มอบโอกาสนี้ให้กับ น้องนนท์นะคะคุณแม่ก็รู้สึกภูมิใจค่ะขอบคุณค่ะ